ที่ได้รับความเชื่อถือเพราะเป็นเอกสารของทางราชการ ผมได้รับความอนุเคราะห์มาจากอดีตพระท่านสมบูรณ์จิรมังกรรัฐมนตรีช่วยกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ อนุเคราะห์ให้ผมมา และผมก็ได้มาทำการบ้าน เพื่อมาไว้ให้ทุกท่านได้เห็นภาพเป็นรูปธรรมนะครับ
ใช่ แต่เที่ยวที่แล้วเห็นเขาทำไฮ
ข้างหน้าหน่อย นี่นะครับก็คือขณะนี้ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ คือตรงนี้นะครับ คือบริษัทยูนิพาวเวอร์เทค ตรงนี้จะมีโรงงาน ไฟฟ้าชีวมวลกำลังการผลิต 9.9 เมกะวัตต์ ซึ่งเขาได้รับใบอนุญาตมาแล้วนะครับ อยู่ที่บ้านถนนคดตรงนี้นะครับ 9.9 เมกะวัตต์ น้ำเสียเนี่ยจากโรงงานก็จะไหลลงลำรางสาธารณประโยชน์ตามเส้นปากกาไฮไลท์สีชมพูนี่คือลำรางสาธารณประโยชน์ของอำเภอสีคิ้วนะครับ และที่นี้อันนี้ของสีคิ้ว อันนี้ของสูงเนินนะครับ มันจะเชื่อมต่อกัน น้ำเสียไม่ว่าจะลำรางสาธารณประโยชน์เส้นใดก็ตามของอำเภอสีคิ้วและของอำเภอสูงเนิน ปลายทางจะอยู่ที่ลำตะคองนะครับ ไม่ว่าจะไหลไปลงเส้นไหนทิศเหนือทิศใต้ สุดท้ายปลายทางจะไปลงที่ลำตะคอง อีกโรงงานหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการขอใบอนุญาต ก็เป็นโรงงานน้ำตาลในเครือคอนบุรี ซึ่งกำลังขออนุญาตอยู่นะครับ ในเนื้อที่ 800 กว่าไร่ ตรงนี้จะมีทั้งโรงงานหีบอ้อยทำน้ำตาลทราย และโรงงานเอทานอล และอีกหนึ่งโรงงานก็คือโรงงานผลิตไฟฟ้าชีวมวล กำลังการผลิต 170 เมกะวัตต์ หนักกว่าตรงที่กำลังสร้าง 17 เท่า แค่ 9.9 พวกท่านก็จะตายกันอยู่แล้ว อันนี้ 170 เมกะวัตต์ นรกดีๆนี่แหละครับ สีคิ้วจะเกิดขึ้น ถ้าเขาสร้างกันได้ เนี่ยลำรางสาธารณประโยชน์ที่อยู่รายรอบของโรงงานน้ำตาล บางเส้นจะไหลลงที่คลองหลง ร่วมกับของโรงงานไฟฟ้าชีวมวลของยูนิพาวเวอร์เทค แต่อีกหลายๆเส้นจะไหลเข้าไปลงที่เขตสูงเนิน เขตสูงเนินเนี่ยพอไหลเข้าไปลงที่เขตสูงเนิน อันนี้แผนที่สูงเนินก็เป็นลำรางสาธารณประโยชน์ของสีคิ้วอยู่ทางด้านบนนี้นะครับ อำเภอสูงเนินอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อำเภอสีคิ้ว พอไหลเข้าสูงเนิน ทีนี้ก็จะไหลไปที่ขามทะเลสอ ไหลไปที่ขามทะเลสอก็จะเข้าไปที่ตัวเมืองนครราชสีมา และผ่านอีกหลายอำเภอจนกว่าจะไปลงแม่น้ำมูล ถ้าเกิดผลกระทบขึ้นมา ไม่ใช่เฉพาะชาวสีคิ้วจะเดือดร้อนนะครับ นี่มันจะเดือดร้อนนะครับจังหวัดนครราชสีมา ถ้าปล่อยให้เขาสร้างได้วันข้างหน้า น้ำเสียไหลรั่วซึมลงเมื่อไหร่ ความเสียหายจะเป็นมหากาพย์ อำเภอสีคิ้วจะได้รับผลกระทบไม่มากเท่าอำเภอสูงเนิน ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นเพราะอำเภอสีคิ้วเนี่ยมีการปลูกข้าวแค่1,000 กว่าไร่ เพราะอำเภอสีคิ้วเกษตรกรรมหลักเขาเน้นเป็นพืชไร่ ปลูกมัน ปลูกพวกเขาเรียกพืชใช้น้ำน้อย แต่สูงเนินเป็นที่ลุ่มต่ำกว่าอำเภอสีคิ้ว ถ้าดูแล้วจะเห็นตามกลางสาธารณประโยชน์ของสูงเนินเนี่ย มากกว่าของสีคิ้วอีกนะครับ นาข้าวที่สูงเนินมีประมาณเกือบ 7,000 ไร่ สีคิ้วมีแค่1,000 กว่าไร่นะครับ สูงเนินจะได้รับผลกระทบหนักกว่าสีคิ้วอีกนะครับเรื่องน้ำ ในภาพรวมทั้งหมดนี้ ถ้าเราปล่อยให้เขาสร้างได้ขึ้นมา น้ำเสียที่ไหลลงไปจนถึงแม่น้ำมูล ภาคการเกษตรจะเป็นภาคที่ได้รับความเสียหายเยอะที่สุดก็คือนาข้าว นาข้าวที่จะได้รับความเสียหายเนี่ยถ้าให้คำนวณเนี่ยก็น่าจะนับเป็นแสนไร่นะครับ เป็นแสนไร่นะครับไม่ใช่น้อยๆเพราะว่าต้องผ่านอีกหลายอำเภอ เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก อันนี้เก็บได้เลยแล้วกันนะครับเก็บได้เลยพอคงเห็นภาพไปแล้วใช่ไหมครับตรงนี้ ก็คือเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก สมัยก่อนทุกท่านคงเคยจำได้นะครับเมื่อปี 39 ที่ทางเทศบาลนครราชสีมามีโครงการจะนำขยะมาทิ้งที่ตำบลจิตนาอำเภอสีคิ้วบ้านเรา พอจำกันได้ใช่ไหมครับ สมัยนั้นชาวสีคิ้วออกมาต่อต้านไหมครับ ออกมาไหมครับ ออกมาต่อต้านใช่ไหมครับ แล้วเหตุผลใดจึงทำให้การต่อต้านครั้งนี้สำเร็จทราบไหมครับ เหตุผลหลักสำคัญ เพราะว่าเรื่องที่ เทศบาลนครราชสีมาจะเอาขยะออกมาทิ้ง ได้ถูกคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎร นำเข้าไปในสภา เพื่อเปิดอภิปราย และคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎร ออกมาดูพื้นที่จริงที่ตำบลจิตนา และเอกสารต่างๆที่ทางสีคิ้วเตรียมไว้ให้ คณะกรรมาธิการเห็นเอกสารต่างๆแล้วก็เห็นภาพถ่ายแล้วก็แผนที่ลำรางตามที่ผมเอามาให้พวกท่านดูเนี่ยนะ คณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรจึงมีความเห็นว่าวันข้างหน้าถ้าเกิดน้ำเสียไหลลงเมื่อไหร่ มันจะเป็นผลเสียหายกับจังหวัดทั้งจังหวัด จึงมีมติให้เพิกถอนโครงการทิ้งขยะของนครราชสีมา โดยผ่านสภาผู้แทนราษฎร แม้แต่เป็นโครงการของภาครัฐ เขายังยกเลิก อันนี้เป็นโครงการของเอกชนหาเงินเข้ากระเป๋าไม่กี่คน ทำไมจะยกเลิกไม่ได้ แต่ถ้าจะยกเลิกได้ ก็ด้วยฝีมือของชาวสีคิ้วทุกคน ทำให้ภาครัฐเขาเห็นว่าพวกเราไม่เอา ถ้าพวกเราไม่เอาสักอย่าง เงินทุนมันจะมีเป็นหมื่นล้าน แสนล้าน มันก็สู้ประชาชนไม่ได้ เพราะประชาชนเท่านั้นเป็นใหญ่ในแผ่นดิน นักการเมืองเอาไว้ที่หลัง ถ้ากูไม่เลือกมึงมึงก็ไม่ได้มาเป็น มีแต่ประชาชนเท่านั้นเป็นใหญ่ในแผ่นดิน แต่เราจะเป็นใหญ่ได้ ต้องมีสิ่งเดียวที่จะทำได้คือ ต้องมีความรักความสามัคคี ท่านรู้ไหมครับที่โรงงานเหล่านี้มาสร้างที่อำเภอสีคิ้ว ด้วยเหตุผลอันใด มีอยู่แค่สองเหตุผลหลัก คือหนึ่ง โรงงานอุตสาหกรรมหนัก ถ้าจะก่อสร้างต้องมีแหล่งน้ำดิบ ถ้าไม่มีแหล่งน้ำดิบ เขาจะสร้างไม่ได้ เพราะไม่มีน้ำป้อนโรงงาน กับสอง เขาดูถูกชาวสีคิ้วไว้ว่า พวกชาวสีคิ้วเป็นประเภทอยู่ไปวันๆธุระไม่ใช่ ขาดความรักความสามัคคี ถ้าเรามาสร้างโรงงานอยู่ที่นี่ feedback จะน้อย คนจะออกมาต้านน้อย เพราะมันอยู่กันไปวันๆไอ้บ้านนู้นก็ผิดกับไอ้บ้านนี้ ไอ้บ้านนี้ก็ผิดกับไอ้บ้านนั้น ไม่ใช่3ก๊กก็88ก๊กสีคิ้ว รับรอง ต่อต้านได้ยากเพราะมันไม่สามัคคีกัน เขาดูถูกพวกเราไว้ พวกเราจะปล่อยให้เขาดูถูกไหม เพราะฉะนั้นหยุดทะเลาะกันชั่วคราว ออกมาสามัคคีกันก่อนเสร็จงานนี้เมื่อไหร่คุณค่อยกลับไปทะเลาะกันต่อ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับต้องปล่อยให้ผู้ใหญ่ท่านพูดต่อกันนะครับ ขอบคุณครับ